เพราะทุกนาทีของภัยพิบัติที่ดำเนินไปมีความหมายต่อการช่วยเหลือทุกชีวิต กองทัพไทยจัดการฝึกปฏิบัติการทางการแพทย์ร่วมในการรับมือภัยคุกคามต่างๆประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มิถุนายน 2567 ณ ค่ายพระราม 6 จังหวัดเพชรบุรี และค่ายนเรศวร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้กองบัญชาการกองทัพไทย เหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีความพร้อมด้านการแพทย์เพิ่มขึ้น และสามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อย่างประสานสอดคล้อง และมีประสิทธิภาพในทุกมิติทุกระดับความรุนแรง โดยการฝึกร่วมครั้งนี้ ศูนย์ประสานงานการแพทย์ทหาร ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการฝึก เพื่อพัฒนาทักษะของชุดแพทย์เผชิญเหตุของแต่ละเหล่าทัพ ในการระดมทรัพยากร และบูรณาการขีดความสามารถในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป และสอดคล้องกับภัยคุกคามในทุกมิติของปัจจุบัน โดยเป็นการฝึกตามเหตุการณ์เสมือนจริงต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ใน 8 สถานีฝึกได้แก่สถานีบริการการแพทย์ทางน้ำ สถานีการบริการทางการแพทย์ดินโคลนถล่ม อาคารถล่ม และอาคารเมืองจำลอง สถานีการจัดการพื้นที่ผู้อพยพ สถานีการให้บริการทางการแพทย์ในสถานการณ์ภัยพิบัติ สถานีการบริการทางการแพทย์ในสถานการณ์กราดยิง ปิดล้อม ตรวจค้น สถานีการเตรียมผู้ป่วยลำเลียงทางอากาศ สถานีการบริการทางการแพทย์เพื่อรองรับผู้ป่วยบาดเจ็บจำนวนมาก และการจัดการผู้ป่วยที่ปนเปื้อนสารเคมี สารพิษ และสถานีฝึกบัญชาการเหตุการณ์ พร้อมทั้งมีการฝึกทีมผู้ประสานงานระหว่างเหล่าทัพ เพื่อทดสอบความสามารถของชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อให้แต่ละเหล่าทัพได้แสดงศักยภาพของกำลังพลในการปฏิบัติการทางการแพทย์ตามมาตรฐาน ตลอดจนใช้ยุทโธปกรณ์และทดสอบความสามารถการอยู่รอดในสถานการณ์ภัยพิบัติ โดยให้ศูนย์ประสานงานการแพทย์ทหาร ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย และหน่วยแพทย์เหล่าทัพ สถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศ และโรงพยาบาลตำรวจ ได้ฝึกการประสานงานระหว่างหน่วยแพทย์ ก่อให้เกิดการบูรณาการในการปฏิบัติการทางการแพทย์ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการฝึกจำนวนกว่า 200 นาย ทั้งนี้การฝึกปฏิบัติการทางการแพทย์ร่วมในการรับมือกับภัยคุกคามต่างๆประจำปี 2567 จะทำให้กองทัพมีความพร้อมด้านการแพทย์เพิ่มขึ้น สามารถปฏิบัติภารกิจตามสถานการณ์ฉุกเฉินที่ได้รับมอบหมายได้อย่างประสานสอดคล้อง มีประสิทธิภาพ นำมาซึ่งความร่วมมือที่ดีระหว่างหน่วยแพทย์ของกองทัพไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการแบ่งปันทรัพยากรบุคคล และสิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ร่วมกัน ในยามฉุกเฉินในอนาคต เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลในการช่วยเหลือประชาชนต่อไป